ฝนมาแล้วครับ ยายถึงขั้นต้องถอดรองเท้าเดินนะฮะ คงจะเลิกวิ่งแล้วครับ พอแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ มันออกพรรษาแล้วนะครับ ฝนน่าจะหมดนะครับ แต่ก็ ตกตลอดครับ งานเขื่อนหนองลาดนะฮะ เดินไปหารถเครื่องนะครับ คงจะไม่หยุดง่ายนะฮะ จำเป็นต้องกลับแล้วครับ ขอบคุณทีมงานเซนูครับ ขอบคุณโชเฟอร์ใจดีครับ เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ ทั้ง10 ล้อทั้งแมคโครนะฮะ เดินไปหาแมคโครกันนะฮะ เละเทะกันไปหมดนะครับ ฝนเริ่ม มาเต็มพิกัดนะฮะ โอ้ เดินย่ำแนวครับ คันนู้นก็ขึ้นมานะครับ คงจะไม่วิ่งต่อครับ ตกหนักขนาดนี้ครับ พอแล้วครับ เดินย้ำอีกรอบก็จบแล้วครับ คงต้องอำลาพระจากจริงๆแล้วครับ เดินไปหารถครับ เละหมดแล้วครับ SDLG ลูกพี่กลับไปนานแล้วครับ น่าจะอาบน้ำนอนแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ลื่นครับลื่น ครับในแต่ละวันของผมนะครับ ในแต่ละอาทิตย์นะครับ ที่มาถ่ายคลิปก็จะเจอสภาพอากาศอย่างนี้นะครับ ฝนตกมั่ง ต้องพกร่มตลอดครับ แต่มันก็ตกตกหยุดๆครับ งานเขื่อนหนองลาดจะเป็นอย่างนี้ครับ ตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดครับ แล้วก็แดดออกครับ แต่พรุ่งนี้ก็ วิ่งได้นะฮะ ขอบคุณทีมงานเซนุที่มาจากโคราชนะครับ เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ ขอบคุณ ลูกพี่เนกนะครับ เอื้อเฟื้อให้ขึ้นไปขับ SDLG ครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็นี่ครับ คลิปปิดท้ายครับ เดินกลับไปหาโมไซค์ครับ คู่ใจครับ เมื่อก่อนรถเยอะกว่านี้ครับ แต่นี้รถหายหมดแล้วครับ นับคันได้ประมาณ ฝั่งนี้นะครับ 5 คันครับ แคท320 GX 1โกเบ2ครับ โกเบ3ครับ โกเบรุ่น8 1คันครับ8 Super X Sumitomo F5 นะฮะ แล้วก็ Sunny SY 215 205ครับ นี่ครับมาถึงรถแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับในแต่ละวันของผมนะครับ ต้องค่อยๆขับไปครับ ทางลื่นครับ ถึงรถแล้วครับ รถคู่ใจครับ ที่มีหมวกกันน็อกนะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แมสสีเหลือง เป่าสัมภาระผมนะครับ เป่าข้าวครับ กลับบ้านครับ โอ้แต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะครับ จะเจอสภาพอากาศนี้ครับฝนตกตลอดครับ ในเขื่อนครับ พอรถเยอะครับหนีหมดครับ เราค่อยๆไปครับเกียร์หนึ่งครับ ค่อยๆเลี้ยงไปนะ ผีผามไปไม่ได้ครับผีผามเดี๋ยวค่ำครับ นี่ครับแต่ละอาทิตย์ของผมครับ ก็สลับกันไปมาครับระหว่าง งานขุดลอกสระ100 ไร่ วังน้ำขาวครับ มาที่นี่ก็มานี่ครับส่วนของลากนะครับ เราก็จะวนเวียนอยู่แถวเขตจังหวัดอุทัยเขตจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะครับ เขตรอยต่อจังหวัดอุทัยครับ ก็มาจนคุ้นกับเจ้าของแมคโครทุกคันนะครับ ก็ขยายกันออกไปหมดแล้วครับเหลือไม่กี่เจ้า คุณไม่คุ้นก็นั่งกินข้าวด้วยกันได้ครับ ก็ไม่ถือครับ สภาพทางครับแต่ละทางนี้น่าวิ่งกว่านะฮะ มันเป็นดินทรายครับ ถ้าออกอีกแถบนึงไปไม่เป็นเลยครับดินเหนียวครับ ติดล้อครับ มอเตอร์ไซค์คันเก่าผมพลิกนะครับโอ้โห แทะดินเป็นว่าเล่นเลยครับออกไม่ได้ครับ มาทางนี้มันจะเป็นดินทรายนะครับทาง เขาไล่นะครับ ก็ค่อยๆไปครับ ค่อยๆเลี้ยงคันเร่งไปนะ บางทีออกมาฝนตกก็มาเจอคนยกยอนะครับ เราก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะฮะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ สลับกันไปครับ ช่องผมหลากหลายครับ ผลดีครับ อ้อยดีครับปีนี้ฮะ อ้อยโอ้โห ในที่ร่มนี่สวยครับ